สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ กับ Shindo Life นะครับ เป็นแบบคลิปสุ่มเกลือเหมือนเดิม งั้นก็ไปดูตอนสุ่มเลยนะครับ โอเคนะครับเกมจะอัปเดตแล้ว เตรียม spin มาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตอนอัปเดตเราก็จะสุ่มอีกครั้ง เรียบร้อย อีกแล้ว ได้อะไรอีกเนี่ย อีก stream stream เลยเหรอ ร้อยห้าสิบกว่า spin ก็น่าจะไม่พอมั้ง เปลี่ยนต่อ มัดกับมัดเลยเหรอ มัดกับระเบิดอีก อะไรเนี่ยไปดูก่อนนะครับอันนั้นมันคืออะไร โอเคนะครับเปลี่ยนต่อ ไม่ดีเลยนั้น ร้อยมัดกับ Explosion โอเคเปลี่ยนต่อเลย จะได้อะไรเนี่ย ตอนนี้ต้องมองทั้งสองอันเลยนะครับ แยกไม่ออกเลยว่าไหนจะอันดีอันไหนจะอันไม่ดี แต่มันก็ไม่ดีทั้งคู่ ร้อยห้าสิบกว่าสปินคงจะไม่พอจริงๆนะครับ ลดไปเร็วมาก ได้อะไร คิตตันกับพิตตันโอเค ถ้าสปินหมดนะครับก็จะก็จะไม่แจกกันนี้นะก็จะปล่อยไปนะครับก็ลงคลิปแบบนั้นแหละ ถ้าสปินหมดก็จะไม่แจกนะ หรืออาจจะแจกน่าจะเป็นแบบ แต่เป็นแต่จะมีอีกหนึ่งมานะครับถ้าสปินมันหมด แต่ท่าทางมันน่าจะใกล้หมดเร็ว มันได้แต่อะไรเนี่ย โอ้ยได้แต่อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ลาวากับระเบิด <laughs> ลาวา ลาวามาทำไม รอยคิดตันกับน้ำแข็ง ตอนนี้ครั้งต่อไปคือหนึ่งสองสามสปินนะครับ สตรีมกับ Explosion หนึ่งสองสามคือสล็อตหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นสล็อตหนึ่งคงจะต้องโชคดีนะ จะเพ่งไปที่สล็อตหนึ่งนะครับ สกอตก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ หนึ่งในเจ็ดสิบหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปอันนั้นมันเคนี่สกอตนี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่หนึ่งในเจ็ดสิบลืมไป ขอโทษขอโทษนะครับ สกอตมันไม่ใช่หนึ่งในเจ็ดสิบ อันนั้นมันต้องเรียกมันต้องคือเค โอ้ย โอเคมาก็จะได้หยุดหยุดไปเลยนะครับ แต่ถ้าได้เคมาก็จะเปลี่ยนอีกอันหนึ่งนะ เรียบร้อย ได้อะไร จะได้อะไร Explosion กับ Explosion มาแล้ว สปินน่าจะหมดก่อนนะครับก่อนที่จะได้อะไรดีๆมา Explosion กับมัด เอามัดอีกแบบนึงสิมัดแบบโหน่ะ อืม steam กับ steam เลยเหรอ steam กับระเบิดอะไรเนี่ย เนทูลอกับคิตตัน อันจะสุ่มวันนี้ก่อน แล้วก็สุ่มอีกอันหนึ่ง จะได้ดู จะได้ดูทางซ้ายก่อนนะครับ จะได้ดูสล็อตหนึ่งก่อนว่าจะได้อะไร มาดูกัน สล็อตหนึ่ง ระเบิด สล็อตสองน้ำแข็ง มา มาดูสล็อตหนึ่งกันก่อน ไม่เลโอนอากุม่าเหรอ ในโซล่อกับลาวา อ่ะ เก็บ เก็บลาวาก็ได้ หรือเปล่า จะเก็บลาวาตอนไหน ไม่เก็บหรอก สตรีมกับ กับพิตตัน เอ้ย ไม่ใช่สตรีมสิ น้ำแข็งกับคิตตัน เหลือเก้าสิบเก้าสปินแล้ว ทำไมมันเกลือขนาดนี้ อ่ะ รอบที่เก้าสิบเก้าคือทางซ้าย รอบที่เก้าสิบแปดคือทางขวา น้ำแข็งกับสตรีม คู่กันได้ดีนะ แต่ไม่ แต่ไม่น่าใช้นะครับ คู่แบบนั้น จะได้อะไรต่อ มัดกับคิตตัน อะไรเนี่ย จะได้อะไร สกอตกับสตรีมสะเหมือนกันเลย สอเสือ รอบนี้น่าจะอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ถ้าคลิปได้ลงก็คือได้อะไรดีๆมาก่อนนะ ถ้าคลิปไม่ได้ลงก็จะรู้อ่ะทรายเหรอ ทรายปรับใหม่ เห็นเขาบอกอยู่ว่าก็ดีนี่ แต่ทรายมันโอกาสได้หนึ่งในยี่สิบนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวจะกดเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งให้แล้วกัน ทรายปรับใหม่เขาก็บอกว่าดีอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนสล็อตหนึ่งให้ ไม่แจกตอนนี้นะ เปลี่ยนสล็อตหนึ่งให้ก่อน ให้มันได้ดีๆกับทรายนะครับ ได้ยังดีไม่พอ แล้วสปิน แล้วถ้าสปินมันเหลือก็ จะสปิน จะเอาสปินไปสุ่มก็จะสุ่มก็สุ่มไปเลยนะครับ สุ่มทรายแล้วพวกเนี้ย โอเค เราไปดูก่อนนะครับ ทรายกับน้ำหมึก มันจะโหด มันจะหายากขนาดไหน โห น้ำหมึกหนึ่งในร้อยยี่สิบเลยเหรอ <laughs> เตรียมแจกเลยนะครับ แล้วก็แซน หนึ่งในยี่สิบห้าแต่เขาบอกว่าทรายแบบใหม่ก็ดี เพราะฉะนั้นก็เออแจกตอนนี้ แต่ก่อนที่จะแจกนะครับ อย่าพึ่ง แถมให้นะครับ สุ่มเคนจัตสุ ถ้าได้ลมก็ปล่อยไป เพราะสุ่มแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เก็บสปินเอาไว้ เผื่อใครอยากเอาไปเปลี่ยนทราย มันใช้ตั้งสิบสปิน นี่ไง มันขึ้นมาได้สายฟ้าแต่ให้ลมก็ เกมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ งั้นก็ จบคลิปไปแค่เท่านี้แล้ว